วันนี้นะครับเราจะพาน้องแพทไปเลี้ยงข้าวไปไหม
ไปค่ะ
ไปกินอะไร
กินของฟรีค่ะ
ไปไปไปนำไปเลยเฮ้ยวันนี้มันได้หนึ่งฟรีหนึ่งนี่คิดไว้ยังครับว่าอยากกินอะไร
มันมีแบบน้ำหนึ่งในตู้อะอร่อยมากพี่
นำเลย
มะพร้าวอัญชัน
เลือกให้พี่เลยพี่กินอันนั้นนะอยากไปไหนต่อครับ อะไรวะเนี่ยอุ้ยอันนี้เหมาะอันนี้เหมาะมาก ชื่อว่าขนมอะไร
โปโกโล
no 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 โปโกโลนะโปรโกโล
อ๋อโปโกโลอะ
เออเดี๋ยวเราจะไปส่งน้องแพทที่พารากอน เพราะว่าน้องแพทจะไป
ไปเดินเล่น
เดินเล่นกับ
ไม่มี
ให้คนมาเดินเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ยามตัวเองว่าเราเป็นคน introvert เลยปะ
เป็น social selective
อธิบายหน่อย
มันคือแบบการเลือกสังคมอยู่อะค่ะ คุยได้กับทุกคนแต่ว่าเลือกเป็นเพื่อนเฉพาะบางคน
เป็นเพื่อนกับพี่ไหม
ได้เพราะว่าพี่เลี้ยงน้ำหนู
แล้วเราก็มาส่งน้องแพทที่สยามพารากอนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
เปิดวาร์ปอีกรอบหนึ่ง
พี่
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะครับ บาย
อย่าลืมซื้อโปโกโลกินนะคะ
เย้